ครับสำนักงานประกันสังคมได้จัดประชุมพบปะผู้ประกอบการเพื่อสร้างความเข้าใจงานด้านประกันสังคมในนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะครับกระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมได้จัดประชุมพบปะผู้ประกอบการในนิคมอุตสาหกรรมบางปูเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม ที่ผ่านมานะครับเป็นครั้งที่ 1 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการนำส่งเงินสมทบในมาตรการลดอัตราเงินสมทบโดยนายไพฑูรย์แก้วทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้กล่าวว่านะครับภารกิจของสำนักงานประกันสังคมนั้นต้องดูแลผู้ประกันตนจำนวนทั้งสิ้นกว่า 9,190,000 คนในสถานประกอบการกว่า 300,000 แห่งนะครับและทุกฝ่ายได้รับความยากลำบากจากสถานการณ์เศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นจึงขอร้องให้ผู้ประกอบการช่วยคงสภาพลูกจ้างไว้นะครับในขณะเดียวกันทางสำนักงานประกันสังคมได้เสนอมาตรการลดอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคมเหลือฝ่ายละ 2% โดยมาตรการนี้นะครับได้รับการทบทวนจากคณะกรรมการประกันสังคมเรียบร้อยแล้วโดยได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการที่เข้าฟังเป็นอย่างดีนะครับ โอ้วันนี้ข่าวสารเยอะ
ใช่ค่ะแต่งานก็เยอะเหมือนกันคุณประสาน
เหนื่อยเลยคุณชัย
เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอาจจะรายงาน Job Report กันน้อยไปหน่อยวันนี้เริ่มกันที่กรุงเทพและปริมณฑลกันเลยค่ะ
ครับ ครับไปที่บริษัทแรกเลยนะครับบริษัทสยามแพ็คบรรจุภัณฑ์จังหวัดสมุทรปราการนะครับผลิตกระดาษลูกฟูกรับพนักงานผลิต 20 อัตรานะครับพนักงานฝ่ายช่างแม่พิมพ์ 20 อัตราโทรศัพท์ไปได้นะครับที่ 02-182-21120 นะครับ บริษัทเมโทรพาเนลจังหวัดนนทบุรีผลิตภัณฑ์ทำผลิตภัณฑ์จากไม้นะครับรับพนักงานขาย 15 อัตราช่างเทคนิควิศวกรรมเครื่องกล 10 อัตราครับบริษัทไทยไวท์แอนด์เคเบิลเซอร์วิสเซสนะครับจังหวัดนครนายกผลิตลวดและเคเบิลหุ้มฉนวนนะครับเจ้าหน้าที่วางแผนการผลิต 2 อัตราพนักงานฝ่ายผลิต 190 อัตราทีเดียวนะครับ
โอ้โหเยอะมาก
พนักงานขับรถยนต์นะครับ 2 อัตราครับ
โทรศัพท์ไปได้นะคะ 037307800 หรือว่าสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครนายก 037312869 ค่ะ ของดิฉันเป็น Job Report ภาคตะวันออก ไปดูที่บริษัทเอลิทคราฟต์เปเปอร์อยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะคะ ผลิตกระดาษแข็งด้วยเครื่องจักรค่ะ รับเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรับผู้ชายเท่านั้นนะคะ 20 อัตรา เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดชาย 4 อัตรา เจ้าหน้าที่คลังสินค้าชายอีก 2 อัตราค่ะหมายเลขโทรศัพท์หน้าจอนะคะ
ครับ
สำนักงานใหญ่ของเขาเลยเนี่ย 034468135 หรือว่าสำนักงานจัดหางานจังหวัดสระแก้ว 037425022 ค่ะ ต่อไปเป็นบริษัทไทยโพลีเอสเตอร์อยู่ที่จังหวัดชลบุรีผลิตเส้นใยประดิษฐ์ค่ะ ตอนนี้กำลังต้องการพนักงานช่างเทคนิค 30 อัตรา พนักงานฝ่ายผลิต 100 อัตราค่ะ โทรไปด่วนเลยนะคะ 038442888 หรือว่าสำนักงานจัดหางานจังหวัดชลบุรี 038980519 398051 นะคะ ต้องดูหน้าจอถูกต้องนะคะบริษัท CK Auto Part และ Accessory จังหวัดระยองผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ค่ะ พนักงานฝ่ายผลิตตอนนี้รับอยู่ 20 อัตรา ช่างเทคนิค 10 อัตรา ช่างเชื่อม 10 อัตราค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ 038610935-6 ค่ะ
หลายๆบริษัทในวันนี้รับเยอะทีเดียวนะครับบางบริษัทนี่รับเป็น100-200 อัตราทีเดียวนะครับคุณสายสวรรค์
ค่ะ
และเช่นเคยครับไม่ใช่แค่เรื่องของรับสมัครงานเท่านั้นไม่ใช่เรื่องของโครงการต่างๆในการพัฒนาฝีมือเท่านั้นวันนี้เราก็มีตัวอย่างเหมือนกันนะครับตัวอย่างอาชีพครับของคนที่บอกว่าอาจจะประสบความสำเร็จในการฝึกฝนตนเองเรียนรู้ตัวเองนะครับจนสามารถรวมกลุ่มกันจนกลายมาเป็นอาชีพได้ตอนนี้รออยู่บนเวทีข้างหลังแล้วนะครับ
ตัวอย่างอาชีพ ค่ะ ไปหากันเลยดีกว่านะคะคุณสุภาเพ็ญผะเอมค่ะซึ่งท่านเป็นประธานกลุ่มอาชีพชลดาแฮนดี้คราฟต์
ครับ
ซึ่งก็ผลิตเทียนหอมนะคะจากเขตสายไหมนะคะ สวัสดีค่ะคุณสุภาเพ็ญค่ะเชิญนั่งค่ะ
ครับสวัสดีครับ เชิญครับ โอ้
มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์โอ้โหมีหลายแบบเลยนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นที่เขตสายไหมเนี่ยมีอาชีพอะไรอีกบ้างนอกจากเทียนหอมคะ
ของ
มีหลายอย่างค่ะ
มีหลายอย่างใช่ไหมคะ
ค่ะมีเทียนดินหอมมะลิก็มีค่ะ
อืมครับ
อ๋อค่ะ
เป่าแก้วค่ะ
ครับ
ค่ะมีหลายอาชีพแล้วไปยังไงมายังไงคะทางกลุ่มถึงได้มาจับเทียนหอมมาเป็นอาชีพได้
ค่ะ เดิมทีสอน หลายแห่งอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
สอนเทียนหอมด้วยแล้วทางลูกศิษย์เนี่ยเขาจะบอกว่า
ค่ะ
เมื่อเรียนแล้วเนี่ยเขาไม่รู้จะไป ขายหรือว่าไปจัดจำหน่ายที่ไหนอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เลยนำมารวมกลุ่มฝีมือดีๆลูกศิษย์ทั้งหลายอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใครมีทุนน้อยก็ลงน้อยทุนมากก็ลงมาก
อ๋อครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้แหละครับอาจารย์จูนก็คือปกตินี่คืออาจารย์จูนสอนเกี่ยวกับการทำเทียนอยู่แล้วแล้วลูกศิษย์แล้วลูกศิษย์นี่มาจากไหนกันนะครับลูกศิษย์ที่มาเรียน
ลูกศิษย์เริ่มแรกใช่ไหมคะมาจากที่ทั่วๆไปอะค่ะรวมทั้งข้าราชการที่
ครับ
early ออกมาด้วยค่ะ
อ๋อครับครับ
อ๋อ
แสดงว่า
และที่สำคัญก็คือ สอนที่เขตสายไหมสำหรับกลุ่มอาชีพ ที่ต้องการหารายได้พิเศษประจำเขตแต่ละเขตของเราด้วยค่ะ
อ๋อ ครับแล้วในเขตนี้ใครเป็นคนมาเรียนครับน่าจะเป็นบรรดาคุณสุภาพสตรีที่เป็นแม่บ้านหรือเปล่าครับที่ต้องการรายได้เสริม
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นแม่บ้านด้วยค่ะส่วน
อ่า ครับ
ค่ะ
ใหญ่จะเป็นผู้หญิงมากนะคะ
ผู้หญิงมากก็ของ
ครับครับ
ค่ะ
สวยๆงามๆก็เหมาะกับผู้หญิงนะคะ
ใช่ ถ้าผมไปเรียนนี่เป็นเรื่องแน่นอนนะครับ
<laughs> คือคอร์สหนึ่งเนี่ยกว่าจะเรียนแล้วก็ออกมาเป็นอาชีพได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์สวยๆอะไรทำนองนี้เนี่ยใช้เวลานานไหมคะ
ข้อหนึ่งส่วนใหญ่เราสอนวันเดียวก็ทำได้แล้วค่ะ
วันเดียวก็ทำได้เลยเหรอคะแสดงว่าเป็นอาชีพที่ง่ายมาก
วันเดียวแล้วครับอืม
เป็นอาชีพที่ไม่ยากนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วต้นทุนเป็นยังไงคะสมมุติว่าเรียนจบวันหนึ่งแล้วก็ออกไปทำอาชีพเนี่ยต้องใช้ทุนรอนเยอะไหมคะ
ถ้าลงทุนจริงๆนะคะ200 บาทก็ทำได้แล้วค่ะ
200 บาทเองเหรอครับ
200 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับตัวดอกไม้เทียนลอยน้ำนี่นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
200 บาทเราได้หลายดอกเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ทั้งหมดนี้ก็เป็นฝีมือของคนในกลุ่ม
ค่ะเป็นของคนในกลุ่มด้วยค่ะ
ทั้งนั้นเลยนะครับในนี้ แล้วตอนนี้ไปวางขายที่ไหนครับหรือว่าส่งขายที่ไหนบ้างครับ
อันนี้ หอมไหม
เริ่มเดิมทีเมื่อลงขันกันแล้วใช่ไหมคะก็จะไปเปิด
ครับ อ๋อเริ่มคือหมายความว่าตอนนั้นมาเรียนร่วมกันพอมาเรียนร่วมกันแล้วแต่ละคนทำเป็นก็มาลงขันเป็นธุรกิจ
ค่ะ มารวมตัวกัน ค่ะ
อ๋อ
ค่ะแล้วไปเปิดร้านที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะ
แบบธุรกิจชุมชน อ๋อครับครับตอนนี้ที่กลุ่ม
เริ่มจากตรงนั้นค่ะ
ขอโทษครับอาจารย์ตอนนี้ที่กลุ่มมีอยู่กี่คนครับ
ตอนนี้มี10 คนค่ะ
10 คนแล้วก็เอาเงินมาลงขันรวมกัน
ค่ะ ค่ะ
คนละเท่าไหร่ครับเป็น
คนเริ่มต้นก็ที่น้อยที่สุดคือ500 บาทค่ะ
โอ้
อ๋อครับครับ และจากนั้นยังไงครับจากนั้นเราพัฒนาไปยังไงบ้างครับพอมีเงินทุนแล้ว
เมื่อมีร้านแล้วใช่ไหมคะเราก็จะ
ครับ
ค่ะ
มีออเดอร์แล้วก็รับสอนด้วย
ค่ะ
จากนั้นเมื่อถึงปีที่เขาคัดสรรเขาโอท็อปมาก็คิดผลิตตัวนี้ขึ้นมา
อย่างนี้
ครับ
ส่งค่ะส่งคัด
เหรอคะ
อืม
สรร
อ๋อค่ะ
จนได้โอท็อป Product Champion มาจาก
อ๋อ
อ๋อ
นั้น
ครับ
นี่ OTOP Product Champion
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
จากนั้นเราก็จะมีตลาดเพิ่มขึ้นจากการที่ได้ไปออกงานต่างๆ
ครับ
และเมื่อเรารู้ว่าสินค้าเราเหมาะกับประเภทใดเช่นสปาใช้หรือว่า
อืม
ตามโรงแรมต่างๆนะคะ
ครับครับ
เราก็จะไป survey ตาม งานต่างๆที่เขาจัดแล้วก็เก็บนามบัตรไว้
อ๋อครับ
จากนั้นเราก็ติดต่อไปแล้วก็ส่งตัวอย่างค่ะ
ครับโอ้
โอ้เรียกว่าเป็นการตลาดเชิงรุกนะคะ
อ่าครับ
ค่ะ
ต้องเสาะแสวงหาช่องทางอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ที่ฉันสังเกตอันนี้
ครับ
มีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่น
อืม
อยู่ บนสินค้าด้วยแล้วก็บอกว่า from Thailand with love นะคะ
อืมครับ
นี่เป็นของที่ระลึกที่เขาส่งออกหรือยังไงคะหรือว่ามุ่งขายนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว
ค่ะ ตัวนี้ เป็นตัวผลิตผลของเราที่ภูมิใจมากที่สุดนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือมีลูกค้าจากญี่ปุ่นนะคะเขากำหนดสเปคมาว่าจะต้องเป็นกล้วยหอมลูกประมาณนี้ค่ะไม่เกิน10 เซน
อืมเหรอฮะ
คือสั่งมาต้องเท่านี้เท่านั้น
ค่ะ
ครับ
และต้องดับภายในครึ่งชั่วโมงด้วยค่ะภายใน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
30 นาที
โอ้โหมี
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาทดลองคือการจะผลิตเทียนแต่ละรูปแบบเราต้องทดลองก่อนค่ะ
ครับครับ
ค่ะ จะได้รู้ว่าแสงสว่างเป็นยังไงกว่าเทียนจะหมดไป
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
หนึ่งเล่มได้เป็นยังไงบ้างก็คือตามออเดอร์ตามสเปคที่ญี่ปุ่น
ตามสเป
ครับ
สั่งมาเลยนี่ส่งออกเลยหรือเปล่าคะ
คเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ผมว่า
โอ้
ตัวนี้น่าสนใจนะครับคุณสายสวรรค์นอกจากตัวผลิตภัณฑ์แล้วนะครับผมว่าที่น่าสนใจก็คือว่าเริ่มต้นจากคนสัก10คนใช่ไหมครับอาจารย์10 คนจากคนที่ไม่มีพื้นฐานเลย
ใช่ค่ะ จากไม่มีพื้นฐานเลยค่ะ
ไม่มีพื้นฐานเลยนะครับแล้วก็มาฝึกฝนมาเรียนรู้
มาเรียนรู้ค่ะ
นะครับ แล้วค่อยๆขยายกลุ่มขึ้นมา
ค่ะอย่างเริ่มแรกเนี่ยเขาไม่เคยเป็นมาก่อนเนี่ยเขาอาจจะท้อใจแต่เขาส่วนใหญ่เขาจะมีความมุมานะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
โดยที่ เราก็ช่วยด้านจิตวิทยากับเขาด้วย
ครับ
ชมเขาอะไรต่ออะไรนะคะ
ค่ะช่วย
อืม
ภายในหนึ่งวันค่ะ
กระตุ้นเขา
เขาก็ทำได้ค่ะ
อยากให้อาจารย์บอกเป็นกำลังใจเผื่อว่าใคร <laughs> คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านอาจจะสนใจและอาจจะอยากจะไปเริ่มต้นถ้าสมมติพอทำแบบนี้แล้วเนี่ยจะพูดถึงรายได้นี่เป็นยังไงบ้างครับ
รายได้ก็ค่อนข้างดีนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเราต้องหาตลาดให้ถูกจุดด้วยว่ากลุ่มลูกค้าชนิดไหนที่ใช้เทียนนะคะ
อืม
คือเทียนเป็นของที่เมื่อจุดแล้วหมดไปเขาก็จะกลับมาซื้อ
ค่ะ
ครับครับ
กำไรต่อชิ้นหรืออะไรอย่างเงี้
อืม
กำไรต่อชิ้นใช่ไหมคะถ้าเป็นของชิ้นเล็กก็กำไรประมาณ
ยค่ะพอวัดได้ไหมคะ
50% ค่ะ
ค่ะ
อืมครับครับ
ของชิ้นใหญ่เราก็ จะกำไรเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ
ค่ะแสดงว่ามูลค่าก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบดีไซน์แล้ว
อืมน่าสนใจมาก ครับ
ค่ะ
ก็ขนาดใหญ่ขนาดเล็กด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
เอาละค่ะก็พอเป็นกำลังใจให้กับ
ใช่